อรุณสวัสดิ์นักเรียน วันนี้ครูอยากจะให้นักเรียนนั้นออกมาอธิบาย สิ่งที่ตัวเองอยากเป็นแล้วก็ความฝันของตัวเองนะ เอาล่ะว่าจะดีจะแย่แค่ไหนก็แล้วแต่นักเรียนเลย งั้นเชิญคนแรกเลยอูซี่ เธอนี่มีตัวปัญหาสุดแล้วนะ ทำไมต้องเป็นหนูด้วยล่ะคะครู เมื่อวานครูยังเรียกหนูว่าไอ้มันม่วงซอยจู้อยู่เลยนี่ แล้วทำไมหนูจะต้องออกไปด้วยล่ะ ใช่อยากจะให้เป็นหนูอยากต่อยหน้าครูมากเลย เอาล่ะคนต่อไปช่างมันเถอะ ถ้าเป็นหนูเหรอคะ หนูอยากจะเป็นนางงามที่สวยที่สุดในชั้นเรียนยังไงล่ะ ก็ไม่ได้แย่นะ ก็โอเคใช้ได้ เอาล่ะคนต่อไป เฮ้ยถ้าเป็นผมผมอยากจะหล่อมากเลยครับ ผมอยากมีกล้ามเฮ้ยนี่ชาติหุ่นยนต์เรามีกล้ามไม่ได้หรอกนะ เอาเป็นว่าคนต่อไปเลยก็แล้วกัน ส่วนหนูอยากเป็นแฮกเกอร์ค่ะ หนูอยากจะใช้โปรแกรมช่วยคนชวิงชวิงชวิงเฮ้ยเธอพูดถึงฉันหรือเปล่าอ่ะ ไอโอซี่ เดี๋ยวครูจะหักคะแนนเธอนะไอเด็กเคี้ยนี่ ส่วนผมอยากจะเป็นวิศวะครูยังไม่ได้ถามเธอเพราะงั้นเงียบปากไปก่อน เอาละคนต่อไป เอ้ากูผิดซะงั้นนะส่วนหนูอยากสวยแบบนางงามมากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะเด็กไอ้พวกนี้ให้หมดไปจากโลกนี้ คนต่อไป เออเจไปไหนแล้วเนี่ยทำไมช่วงนี้เหมือนไม่เห็นเจเลยฮะ เจนอนตายตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับครู ตรงนู้นน่ะ ก็โอเค เอาละคนสุดท้ายแล้ว ไหนมาสิ พะพะผมผมผมอยากเปย์เด็กครับ อยากเปย์เด็กมาก ตะกี้พ่อหนุ่มรูปงามว่ายังไงนะ ฉันก็ได้ยินนะแดเนียล ผมขอโทษ ไม่